สวัสดีครับคุณหมอดร.แก้มหอม ทีมงานแพทย์และทีมงานจิตอาสาทุกท่าน ครั้งนี้ เป็นครั้งที่ 9 แล้วที่ยังส่งยามารักษา โรคมะเร็ง ระยะที่ 4 ของผม ซึ่งอาการนะตอนนี้ก็ทรงๆตัวอยู่ แต่ก็ยังมีไอหนักต่อเนื่อง ทุกอาการกิริยาไม่ว่าจะเดินจะนั่งจะนอน จะลุกอะไรก็ มันคอยจะ ทำให้เกิดภาวะ ไออยู่ตลอด ซึ่งก็มีความหวังอยู่ทุกครั้งที่ได้รับยาครับผมว่าอยากมีชีวิตที่ มีความหวังที่ อยากมีชีวิตที่ยืนยาว มากขึ้น จากการที่ได้รับยาจากคุณหมอครับผมขอบคุณครับ